สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะทำน้ำเงี้ยวค่ะ น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวเต้าหู้ค่ะ เราไม่ค่อยชอบกินเนื้อกินหมูเท่าไหร่ นานๆที ต้องทำให้สุกๆแห้งๆ ไก่ก็กินแต่ปีกไก่ ถูกดี <laughs> นี่ค่ะ 20 บาท ได้หม้อหนึ่ง 20 บาท จากที่ประมาณ 50 บาท หม้อหนึ่ง ถ้ากินแบบนี้แล้วมันจะคล่องดี ถ้าเป็นหมูเป็นเนื้อน่ะ กินแล้วมันจะคอยจะขวางคอ <laughs> ไก่ก็ยังมีนิดๆ <laughs> สวยนะคะ <laughs> ออกไปแต่ตลาด อยากกินอะไรก็ทำกินเอง ถ้าไปกินข้างนอกแล้วมันจะท้องเสียค่ะ เพราะเขาใส่ปรุงรสเยอะค่ะ ซีอิ๊วอะไรเขาก็ใช้เป็นแบบถูกๆใช่ไหมคะ เป็นแกลลอนนะคะ เป็นกะรอนดำๆ ถูกๆ กินแล้วก็กัดปากกัดลิ้น ทำกินเองนี่ค่ะ น้ำมันเราก็เลือกใช้มะกอกมั่ง ใช้ของมียี่ห้อหน่อย นี่ค่ะ นี่ไว้ทอดค่ะ สำหรับทอด นี่สำหรับผัดค่ะ Rice Palm Oil <laughs> คั่วแล้วค่ะ <laughs> พอแล้วเนอะ สุก ไม่มีเลือดมีเนื้อ <laughs> ใส่น้ำปลากับตัดน้ำตาลไปนิดเดียว <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ผักค่ะ มีถั่วงอก มีต้นอะไรนะ ทานตะวันงอก <laughs> เม็ดทานตะวันงอก <laughs> จะไปเก็บกระถินค่ะ อาวุธไปเก็บกระถิน <laughs> You come? Come with mommy. โอ้โห ยังไม่ได้ทำงานอะไรสักอย่างเลย ได้ถวายศาลพระภูมิ โอ้ ลืมเอาขวดน้ำลงมา วันนี้ทอดเต้าหู้ถวายค่ะ ได้แต่ถวายศาลแล้วก็ทำน้ำเงี้ยวใช่นะคะ แดดมาละ โอ้ ทหาร เดี๋ยวจะหาแฟนมาให้ทหาร จะหาเล็บมือนางมาให้ ท่านพญา ท่านพญากาสัก โอ้โห วันนี้ ไปละ อ้วน อ้วนดำ โอ้โห ตรงนี้อีกหน่อยจะสวย เริ่มติดแล้วค่ะ กุหลาบเมาะลำเลิง <laughs> อีกหน่อยจะเป็นสีแสด สีส้มแดงสวย นี่ค่ะ กระถิน โอ้ บวบดอกแล้ว นี่กระถินเมืองนะคะ ใบเล็กๆ นะคะ ไม่ใช่กระถินป่า ไม่ใช่กระถินณรงค์ เมื่อก่อนมันมีเพลี้ย มี แล้วเราก็เอาน้ำฉีด ฉีด ฉีด อันนี้ก็หายไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ ยังมีอยู่เลยค่ะ เพลี้ยยังมีอยู่เลย เดี๋ยวต้องเอาไปล้าง ล้างน้ำเกลือ โอ้ย ไม่ไหวละ เวียนหัว อะไรจ๋า ฮะ จ๋า แม่ไม่เดิน ไปเลย บ๊ายบาย ชวนแม่เดิน <laughs> ก็พอกินอยู่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามสาย เช้าอยู่นะคะเนี่ย สำหรับเราก็สาย สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ